ในคลิปนี้มีแสงกระพริบ ผู้มีภาวะไวต่อแสงและอยู่ในที่มืดโปรดระวัง ด้วยความเป็นห่วงจากการ์เดียนตัวน้อย
โอเค เรามาถึงชั้นสองแล้ว เราต้อง อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น โอ้
明かりが。
ไฟ มืดนะฮะทุกคน มองไม่เห็นอะไรเลย
ちょっと騎士様、
นี่ ท่านอัศวิน
どこ触ってるんです？
จับอะไรน่ะ
ごめん、触っているのは私よ。
โทษนะ นี่ข้าเอง ไม่ใช่ nutzamu หรอก โอ้ยมองไม่เห็นเลย
悪いけど失礼するね。
โทษที ช่วยอดทนอีกนิดนึงนะ
う
โอ้
姫様、
เจ้าหญิงน้อย
本当に容赦がありませんね。
ไม่มีความปราณีเลยซะนะ
仕方ないじゃない。
ช่วยไม่ได้นี่นะ
明かりがないんだから。
เพราะข้าไม่มีเตาไฟ
悲しいです。
เศร้าจัง
姫様をこんな子に育てた覚えはないのに。
ข้าไม่เคยเลี้ยงเจ้าด้วยความรุนแรงแบบนี้เลยนะ
もっとしっかり
บางทีข้าควรจะให้เจ้ากินพริกหวานมากกว่านี้
ピーマンを食べさせるべきでした。
มัน
ロレイン、
รอเลน เจ้าหายตัวไปตั้งหลายปีก่อน
姿をくらましてたこの数年間、一体何をしてたの？
ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
そんなの決まっているでしょ。
อย่าถามอะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้วสิ
逃げてたんですよ、生き延びるために。
ข้าหนีเพื่อเอาชีวิตรอดมายังไงล่ะ
あなたたちみたいに負け戦に飛び込むわけないではありませんか。
ท่านคิดว่าข้าบ้าพอที่จะเข้าไปร่วมต่อสู้ ดูยังไงก็ไม่มีทางชนะอย่างนั้นเหรอ
ロレインは
เจ้าโกหก
嘘が下手だよね。
ไม่เก่งกว่าที่คิดอีกนะ
君が本気で生き延びようとして逃げて、
เจ้าบอกว่าหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
インベーダーに捕まるはずがないでしょ。
แต่กลับถูกพวกอินเวเดอร์ไปขังเนี่ยนะ
はあ。
เออ อย่า อย่าบอกนะรอเลน ไม่
ちゃんと素直に。
พูดออกมาตรงๆเลยดีกว่า
あなたの泣き声が鬱陶しくて、
ข้าออกไปต่อสู้ด้วยตัวข้าเอง
一人で戦う道を選びました。
เพราะข้าไม่อยากจะทนฟังเสียงร้องไห้ของเจ้าอีกแล้วน่ะ
これも
เป็นไง
嘘に聞こえますか？
คราวนี้ฟังดูเหมือนโกหกอยู่ไหม
あの泣き声、
ข้าคิดว่า
聞こえていなかったとでも思ってましたか？
คิดว่าข้าไม่ได้ยินหรือไง
戦いが終わるたび、
ทุกครั้งที่เจ้ากลับมาจากการต่อสู้
毎度のように
เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นก็ดังมาจากที่พัก
あなたのテントから聞こえてくる泣き声。本当にうんざりでした。
ข้าเกลียดมันมากเลยแหละนะ
それがあまりにも不快だったから、
ข้าเกลียดมันสุดๆ ข้าก็เลยตัดสินใจ
私が決着をつけようと思ったんです。
ออกไปจบเรื่องด้วยตัวเองอะค่ะ ผลก็ออกมา
結果は、まあ、ご覧の通りですが。
เป็นแบบที่เห็นนี่แหละ แต่ก็นะ
それにしても、また騎士様に会えるなんて。
ข้าไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เจอท่านอัศวินอีกครั้ง
しかも、じゅうねんまえと全く同じ姿で。
เจ้ายังดู เหมือนไม่สิบปีก่อนเปียบเลย
相変わらず、いろいろと予測できない方ですね。
เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้เสมอเลยนะเจ้าคะ
それであなたの方は、
แล้วระหว่างนั้น
一体どこで何をしていたんです？
เจ้าไปอยู่ที่ไหนมาล่ะคะ
タイムトラベル？
เดินทางข้ามเวลางั้นเหรอ
それはまた、
หล่อเล่นอะไรเนี่ย
馬鹿げた話ですね。
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ
ですが、もし本当の話だとしたら、
เอ่อ โอ้ ถึงแล้ว อ้าว nutzamu
あなたはダークメイガスによって
ท่านบอกว่าท่านเดินทางมายังอนาคต
ここ
ได้เพราะ
未来に飛ばされたと言いましたね。
นักเวทมินสินะ
だとしたら、
ถ้าอย่างนั้น
ダークメイガスを倒すということが
เจ้ารู้ไหมว่าการเอาชนะนักเวทมินด้วยมือของท่านเองมันมีความหมายว่ายังไง
何を意味するのか考えたことはありますか？
โอ้
そろそろメガトンタンクも底をつく。
มา ที่ตอนใกล้จะหมดพัง
お願い、
หมดถังแล้ว
なんとかも。
nutzamu กับเจ้าหญิงน้อย ถ้าไม่เร่งมือแล้วก็ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น
これは。
นี่มอน
な、
น่ะ นั่นมัน
何あれ。
อะไร เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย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  ตูมิติ อย่างนั้นเหรอ โอเค เราขึ้นมาถึงชั้นสามแล้ว ซึ่งเป็นเขาวงกตอีกแล้ว โอ้โห นะฮะทุกคนฮะ ปวดหัวกันแน่นอน บอกเลย
あら、
จะหม้อเจาะ
ここは見晴らしがいいですね。
อะไรขนาดนี้เนี่ย
騎士様、
ท่านอัศวิน
私をあなたたちの方へ向かって投げてくれませんか？
โยนข้าลงไปหาเด็กๆพวกนั้นทีได้ไหมคะ แป๊บนึงนะเจ้าคะ ข้าขอเก็บของนิดนึงน่ะ อ่ะ เอาไปเลย อ้าว โยน
さあ、
จงตื่นเถอะ
目覚める時間ですよ。
เด็กๆที่น่ารักของข้า
私の優しい子供たち。
อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย
今のは
นั่นมัน
私の可愛いクローンたち。
ร่างโคลนที่น่ารักของข้ายังไงล่ะ
私の声が届くくらいにこの子たちへ近づくと、
เด็กๆพวกนี้น่ะ จะระเบิดตัวเองเมื่อเข้าใกล้กับข้าในระยะที่สามารถพูด
自爆シークエンスが起動するんです。
พูดคุยกันได้
そのまままっすぐ走っていって、
พวกเขาจะวิ่งไปในทาง ที่มองอยู่แล้วก็ตุ้ม
ドカンと。
ระเบิดตัวเองทิ้งน่ะ
代わりはいくらでもいますから、
มีให้ใช้ได้อีกเยอะแยะเลยนะ
好きに使っていいですよ。
ใช้ให้เต็มที่ไปเลย
ほら、言ったでしょ。
เป็นไงบ้างล่ะ
あなたたちのダディになる
ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าจะเป็นนางฟ้าให้พวกท่านเองน่ะ
と。
โอ้ โอ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ อ๋อ รีเรื่อยๆด้วย
弱い。
กำจัดเสาก่อน โอเค สวย เร็วมาก
イエ
โอ้กุญแจทำไมตกอยู่ตรงนู้น อ้าโถมันถูกกั้นเอาไว้ด้วยเนี่ยดิ เอ่อ วิ่งมา บุ้มสวย วาร์ป ไปไหน วาร์ปมานี่ โอเคเราวิ่งลงล่างก่อนนะทุกคน มาเก็บของนิดๆหน่อยๆนะอี ตรงนี้มีทางเปิดอยู่ให้เปิดได้โอเคเปิดมา แล้วข้างล่างนี่มีดาวหนึ่งอัน กับอีกสองเหรียญนะแล้วก็มีอะไรเอ่ยอีกสองเหรียญแล้วก็ประตูวาร์ปไปไหนเอ่ย ขึ้นมาข้างบนที่เดิมโอเค ตรงนี้มันมีทางไปนี่นี่นี่ ไม่ใช่หรออ่าอันนี้ เอ่อมีดาวตรงนั้นฮะเอ้ยไม่ใช่เหรียญตรงนี้สามอันแล้วก็ โอ้ เอ่อ งั้นผมว่าคงต้องให้ อ๋อมันหันได้นี่ไง นี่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  โอเคแล้วก็ปึ๊บไป เออ กุญแจตกมาสวยดิ แต่เรามี โอเคเราไม่มีเลย งั้นเราขึ้นไปข้างบนฮะตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ปะไม่ใช่ตรงนี้โอเค มาเก็บกุญแจ แล้วเราก็ ไปไขข้างบนตรงนี้เลย นี่ไขปะ มีมอน
過去を相手に戦わない。
อุ้ยเพียบเลย เรียบร้อย แล้วก็มาทางขวานี้
はしようが
มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
早いわ。
เอิ่ม แล้วก็หินพวกนี้ ต้องใช้ระเบิดนะ ข้างล่างนี้ล่ะมีสามเหรียญตรงนี้มีคนแอบอยู่ด้วยแหละเราคุยกับเขาได้ปะ ไม่ได้ อืม ตรงนี้ล่ะมีอะไร มีประตูอีกหนึ่งอันนะฮะตรงนี้ก็ลงไม่ได้โอเค แล้วก็ทางนี้ นี่เจ้ารู้เรื่องนั้นหรือเปล่า อะไรอีกล่ะคราวนี้จะพูดเรื่องอะไรแปลกๆอะไรอีก ไม่ใช่นะคราวนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หลายปีที่ผ่านมา หาดในปราสาทลอยฟ้าค่อยๆหายตัวไปทีละคนทีละคนเจ้ารู้หรือยังล่ะ เขาบอกว่าผีที่อยู่ในปราสาทลอยฟ้าเป็นต้นเหตุล่ะเฮ้ย พูดจาไร้สาระน่ะ ถ้าพูดจริงนะในปราสาทลอยฟ้าน่ะมีผี นี่ อุ๊ย แม้แต่เด็กสามขวบ โอเค เราไปทางอื่นก่อนฮะ อันนี้ต้องรอไดอะล็อกมันจบ อุ๊ย สามตัวอุบาท คุยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ เครื่องจักรที่ทำให้หวนนึกถึงความทรงจำในอดีต ดูเหมือนจะใช้งานไม่ได้แล้ว
そういえばこいつ、
ข้าทิ้งสิ่งนี้ไว้ตอนที่หลบหนีการโจมตีครั้งใหญ่
空中から抜け出す時に置いてっちゃってたな。
ขอโทษนะ
すまんな、
เอ็ม เคหนึ่งสาม
マークじゅうさん
ที่ทิ้งแกเอาไว้
置いてけぼりにしてもうて。
อุ๊ย
デニー、
แดนนี่
懐かしい。
คิดถึงสมัยก่อนจัง โอเค เราทำอะไรเขาไม่ได้นะครับทุกคน โอ้ ถ้าเจ้าอยากจะเล่าเรื่องหลอนๆแล้วก็เจ้าต้อง เออวิกเตอร์ เฮ้ย วิกเตอร์หายไปไหน มันอยู่ข้างกันแท้ๆ มันยังไม่รู้ตัว คิดดูแล้วกัน อุ๊ย โดน เรียบร้อย แตกสองนะ ไปเก็บดาวกันดีกว่า นี่ไง กุญแจอีกหนึ่งดอก ข้างล่างนี้มีดาว ถ้าจำไม่ผิด มีดาว แล้วก็ข้างล่างนี้มีอีกสองเหรียญ แล้วก็ที่วาร์ป ปึ๊บ กลับมาที่เดิม ขึ้นข้างบนเลย ไม่ได้ อืม เราต้องอ้อม โอเค ไม่มีปัญหา เราอ้อมมาเปิดกุญแจตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน นี่ โอเค ขึ้นกันต่อ ตรงนี้วาร์ปไปไหนเนี่ย อ้าว เราวาร์ปเข้ามาตรงกุญแจตรงนี้ แล้ววาร์ปออกไปข้างนอก ปาอันนี้ เสร็จ เปิดประตูสิ อืม ข้างบนนี้มีที่โดดดึง ปึ๊บ โอเค เอ่อ ตรงนี้มีมอนนะ ยังไม่เข้าไปดีกว่า เรามาเก็บเหรียญก่อน ตรงนี้มันจะไปได้เว้ย แต่ไม่รู้ ผมก็ว้าไปที่เดิมปะ น่าจะใช่นะ โอเค งั้นเรามาตรงนี้เลยแล้วกันนะ มาสู้มอน ไอตัวน่ารังเกียจตัวเนี้ย น่ารำคาญมาก โอเค หายหนึ่ง ไอตัวนี้มันแรงมากเลยนะ ไอตัวที่มันชาร์จตีเนี่ย โอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้ว
恋のためです。
ยิวเลือดให้เต็ม แล้วก็ไปห้องต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
あの、もう少し安全な道を探した方が。
ตรงนี้ต้องใช้ ระเบิด ดัน เสียงน้องมันเหมือนระเบิดเลยวะ เวลาดันอะ ไป ไม่ได้อะ แสดงว่าต้องใช้สองตัวคู่กันไป ไปเลย ไม่พร้อมกัน โอเค เอาใหม่ ไป สวย ผมขอมาข้างบนก่อน ผมลืมเว้ย อ่า ลอเรน หัวของเธอน่ะ นี่ไงเราได้อีกดาวหนึ่งละ โอเคสวย อืม วันที่เจ้าได้อ่านข้อความนี้ จะมาถึงหรือเปล่านะ เจ้าหญิงและทุกคนคงจะหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัยใช่ไหม ขอโทษนะ ที่รักษารักษาสัญญาให้ที่ให้ไว้ไม่ได้ แผลของข้าช่างหนักหนาเหลือเกิน ข้าจะขอยอมรับความตายในฐานะการเดียน ตอนนี้ข้ากลัว กลัวเหลือเกิน ข้ากลัวว่าจะถูกลืมและถูกทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียว ถึงข้าจะเอาแต่โมโหใส่เจ้า แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าไม่มีวันไหนเลยที่ข้าไม่รักเจ้า หวังว่าข้อความนี้จะส่งไปถึงเจ้านะ เจ้าขนดกของข้า อันนี้ข้อความของใครวะ นึกไม่ออกเลยนะทุกคน โอ้ มีที่วาร์ปว่ะ โอ้
これくらいの。
เดี๋ยว เอ่อ
イエーイ。
มีอีกสองอันตรงนี้ อีกสองอันตรงนี้ โอ้ รอเลน เธอ ไป ไม่ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เออ พอดีเป๊ะ ต้องการกุญแจอีกดอก อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ เอา เอารอเลนมา ไปวิ่งเลยลูก ตรงนั้นมีทางไปฮะ ไปไหนอ่ะ อ้าว งั้นเราลองมาเปิดอันนี้ดูก่อนนะครับ อ่า อะไรเนี่ย อีกสองอัน แบตเตอรี่ลึกลับ โอ้ เอาไปให้หุ่นยนต์สินะ ได้เลย ไอ้เจ้าสามตัวอุบาทที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวลองไปหาพวกเขาดูกัน นี่ ข้างล่างนี้ ใส่แบตเตอรี่ลงไป ตึ๊บ โอ้ น่ะ นี่มัน วงจรหลักยังทำงานอยู่
こっちの回路のショートだけなんとか。
ถ้าซ่อมวงจรลัดตรงนี้แล้วก็ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
マークサーティーン。
เอ็มเค หนึ่งสาม
お前、
นี่เจ้าใช้แบตเตอรี่เพื่อพวกเราเลยเหรอ
まさか私たちのたおおきにな。
ขอบคุณนะ
今はガラクタに見えるかもしれへんけど、
ถึงมันจะดูเหมือนกองขยะก็เถอะ แต่มันคือสิ่งสำคัญของพวกเราแล้วนะ
わしらにとっちゃ意外と大事なもんやし。
ดีใจกับพวกเจ้าด้วยนะ
やめ
สหายคนนี้ช่างไร้ยางอายเลยจริงๆเจ้าลืมแล้วเหรอว่าเจ้าเคยทำลายมาไปตั้งกี่ครั้งน่ะ
えや、おかしいわ。そもそもこいつのこと、てめえが何改めて感謝するで。
ยังไงก็ ขอบใจแล้วกันล่ะ
わいからの感謝がどれだけ珍しいか。
ดูเหมือนว่าคำขอบคุณ จากข้าไม่ได้มีบ่อยๆนะ
性格悪い。
ใช่ เขาเป็นคนไม่ดีอะ ใช่
そうね。ひねくれた性格してるわ。
นิสัยเจ้ามีปัญหามากเลยล่ะ เฮ้ย <laughs> ถ้าพวกเราซ่อมมันอีกสักหน่อยมันก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งแน่นอน
とにかく、もう少し手を入れれば、こいつ覚えとき。
คอยดูเถอะ สักวันมันจะต้องมีประโยชน์แน่
いつか絶対。
เอา แค่จดจำเหรอ เอ้ย ให้ขอกันหน่อยโว้ย โอ้ย อ้าว ตรงนี้มีที่วาร์ปต่อ โอ้ มีสองอันตรงนี้ โอ้ นี่ไง ในที่สุด No response มันจะเป็นศพที่ตายแล้วนะฮะ โอ้ สองคนนี้ โอ้
もうすぐ最上階。
ใกล้ถึงชั้นบนสุดแล้ว เรามาฟื้นพลังกันสักหน่อยเถอะ
ここで少し休んでいこう。
โอ้ พักแรม พักแรม
<laughs> 懐かしいですね。
คิดถึงสมัยก่อนจังเลยนะคะ
こうやってさんにんで
พวกเราสามคนน่ะเล่นซ่อนแอบกันในป่าน่ะ
森でかくれんぼしてましたっけ。
ความหมายของการเอาชนะนักเวทมินคืออะไรหรอ เอ่อ
賢い姫様は
เจ้าหญิงผู้แสนชาญฉลาด
もうお気づきのようですが、
น่าจะเดาออกแล้วนะ
簡単なお話です。
มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรสักหน่อยนี่
ここは言うなれば、
โลกนี้ก็คือโลกหลังจากที่เจ้าหายตัวไป
あなたが消えたじゅうねんごの世界。
เมื่อสิบปีก่อน
そして
และนักเวทมินก็คือผู้ที่พาเจ้าเดินทางข้ามเวลามายังไงล่ะ
そのタイムトラベルを起こしたのはダークメイガス。あなたがそのダークメイガスを倒したら、
ถ้าเจ้ากำจัดเขาทิ้งซะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเวทมนต์นั่นกันล่ะ
そのタイムトラベルはどういう扱いになるのでしょう。タイムトラベルはなかったことになり、
เจ้าอาจจะกลับไปในอดีต
あなたは過去に戻るんでしょうか。それで、
สำเร็จก็ได้นะ แล้วถ้าต้นเหตุของเรื่องนี้หายไป
あなたが消えたという条件が消失した
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้กันล่ะ
この世界はどうなります？
โศกนาฏกรรมทั้งหมดจะหายไป และกลับสู่โลกที่สงบสุขดังเดิมยังไงล่ะ
聞こえはいいですね。
ฟังดูดีจังเลยนะ
ですが、
แต่ในทางตรงกันข้าม
それは逆に言うと、そのじゅうねんを生きてきた私たちもまた、
นั่นก็หมายความว่าพวกเราที่ใช้ชีวิต ตลอดสิบปีที่ผ่านมา
なかったことになる、
ก็จะหายไปด้วยไม่ใช่หรือไงล่ะ
そういうことではありませんか？
やめて。
พอได้แล้ว
ロレインの話は
คำพูดของเจ้า
推測に過ぎない。
มันก็แค่การคาดเดา
ここで話していても
พวกเราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่า
真実は曖昧なままよ。
ความจริงคืออะไร
私たちは
เราแค่ต้องทำให้ดีเท่าสุด
今できることを全力でやるだけ。
เท่านั้น
それが
ก็คือการกำจัด
ダークメイガスを倒すことなんですよ。
นักเวททมิฬน่ะเหรอเจ้าคะ
あなたは
เจ้ายินดีจะน้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม
本当にそれでいいんですか？それが
ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามน่ะเหรอ
どんな結果をもたらそうとも、騎士様が
ไม่ว่าท่าน
どんな選択をしても。
อัศวินจะตัดสินใจยังไงนั่นเหรอ
それは
เรื่องนั้น
私の気持ちは
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความต้องการของข้า
別に関係ない。
ふん、
หืม
強がりますね。
ขี้โม้เสียจริงเลยนะเจ้าคะ
ロレイン。
รอเลน
はい。
หาย เจ้าคะ
私が弱かったせいで
ข้าขอโทษนะที่ทำให้เจ้าลำบาก
君を苦しめた。ごめんなさい。
เพราะความอ่อนแอของข้าแท้ๆเลย
今更な話だけれど、
ถึงจะสายเกินไปหน่อยก็เถอะ
ロレインのピーマン料理
แต่พริกหวานของเจ้าไม่ได้รสชาติแย่อะไรหรอกนะ
悪くなかったよ。
そんな風に言われたら、
ถ้าพูดแบบนี้แล้วก็
あなたをいじめようと思って作っていた
เจ้ากำลังทำให้ข้าดูแย่นะ เพราะข้าทำมันเพื่อแกล้งเจ้าแท้ๆเลยนะ
私の立場がないじゃないですか。
<laughs> อ้าว รอเลน
ロレイン。
รอเลน เจ้าหายไปไหนกัน
これくらいの相手なら。
โอ้ย โอเค ไปได้
私の相手をしようだなんてひゃくまん年早いわ。
อุ๊ย เมื่อกี้อะไรแวบๆไปกันต่อ